สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงนะครับ วันนี้ ก็มาคุยกันเรื่อง หัวไมค์นะครับ เพราะว่าหลาย ๆ ท่านก็คงจะเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการใช้งานจากไมค์แล้ว ปรากฏว่า หัวไมค์มันเสียนะครับ จากการตกจากอะไรก็อายุการใช้งานไว้เสียนะครับ วันนี้ผมมาแนะนำนะครับมาแนะนำว่าตัดสินใจได้เลยนะครับ เป็นหัวของ NTS นะครับ ราคาไม่สูงหลักร้อยนะครับ หลักร้อยกว่าบาท รวมค่าส่งแล้ว100กว่าบาทนะครับ ของเจ้า NTS นะครับ Beta 58 นะครับหัว Beta 58โทนเสียงใช้ได้นะครับ ผ่านเลยนะครับ เป็นไมค์ซึ่งมีความมี impedance นะครับ impedance ที่1 kHz นี่อยู่ที่ 600 โอห์มนะครับ แล้วความไว0 dB ที่ 1 โวลต์ต่อ PA นะครับ ในระยะ 1 นิ้วเนี่ยนะครับลบ 73 ถึงบวก 3 dB ใช้ได้เลยนะครับสำหรับไมค์ร้องเลยนะครับ รูปแบบเป็นรูปแบบ unidirection นะครับ มันเป็นไมค์ซึ่งรับสัญญาณทางเดียวทางตรงนะครับ เหมาะสำหรับไมค์ร้อง ตอบสนองความถี่ที่ 60 Hz ถึง 13 kHz นะครับ เหมาะเหมาะเหมาะมากนะครับ ผม test ละนะครับ ก็วันนี้มาแนะนำหัวไมค์นะครับสำหรับหลาย ๆ ท่าน ซึ่งตัดสินใจไม่ถูกว่าจะใช้ตัวไหนแทนนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ตัวใหม่ซึ่งผมสั่งมาแล้วมา test แล้วเสียงใกล้เคียงกันเลยนะครับใช้ได้เลยในราคานี้นะครับ ก็คงจะเดี๋ยวจะสั่งมาสำรองไว้ให้ลูกค้านะครับ ท่านที่มีปัญหาจากหัวไมค์แนะนำนะครับ หัวไมค์ตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ สำหรับท่านที่จะซ่อมไมค์นะครับ ไม่ต้องคิดมากนะครับ test ละ ผมก็พยายามควานหาตัวไมค์ซึ่งราคาไม่สูงเกินไปนะครับ ราคาไม่สูง แล้วก็ ให้เสียงที่ใช้ได้นะครับ กับไมค์ร้องนะครับ รุ่นเบต้า58 นะครับ ของ NTS ครับสั่งได้เลยครับที่เปลี่ยนหัวเนี่ยแนะนำหัวใหม่นะครับ เบต้า58 ของ NTS นะครับ B58 นะครับ เดี๋ยว test เสียงกันนะครับ เสียงที่ใช้ test นะครับนี่คือระบบเสียงที่ใช้ test นะครับ ของผมง่ายๆนะครับ รองรับมีหลายเครื่องเลย เดี๋ยวมา test ไมค์นะครับ หลังจากเปลี่ยนหัวเป็นเบต้า58 นะครับ เดี๋ยวลองเราไม่บอกว่าตัวไหนเป็น ตัวใหม่ตัวเก่าก่อนนะครับ
Check one two 1 2 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 Check one two 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า
แทบไม่ต่างนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า เป็นเสียงที่ นุ่มลึกชัดนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า
โทนเสียงใกล้เคียงมากเดี๋ยวมาดูว่าตัวไหนเป็นเสียงอะไรนะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า Check one two check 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 one two two check one two one two ตัวนี้จะได้เปรียบนิดหนึ่งนะครับในย่านความถี่สูงซึ่ง Check one two one two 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 โทนเสียงสูงโทนต่ำโทนกลาง ได้พอกันเลยนะครับ Check one two one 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 one
ตัวนี้จะได้นุ่มขึ้นมานิดนึงตัวนี้จะ ออกกลางแข็งๆนิดนึงนะครับเดี๋ยวไปดูหัวนะครับว่าเป็นของอะไร นะครับแต่ใกล้เคียงกันมาก ตัวนี้เป็นหัวที่เปลี่ยนใหม่นะครับตัวนี้หัวเปลี่ยนใหม่นะครับเสียงใช้ได้เลย ตัวนี้หัวเก่าครับ โทนเสียงแทบไม่ต่างนะครับใกล้เคียง ถือว่าใกล้เคียงเลยนะครับหัวไมค์ชุดนี้ เปลี่ยนได้เลยนะครับใช้แทนกันได้เลยนะครับ เบต้า 58 ของ NTS นะครับ เดี๋ยวเทียบกันอีกครั้งนึงนะครับ
Check one two one one Check one two one one Check one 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 หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งเช็คหนึ่งสองหนึ่งสอง หนึ่งสองหนึ่งสอง
ต่างกันนิดเดียวนะครับ เหมือนกับว่าตัวใหม่ มันเร็วขึ้นนิดนึง
Check one check one check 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 one check หนึ่งสอง ครับผมหนึ่งสองสามสี่ ครับผมหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่
ตัวนี้จะได้ความนุ่มขึ้นมานิดนึงนะครับ
หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่
ใกล้เคียงมากนะครับดูอุปกรณ์ที่ผมใช้ test นะครับ ก็2ช่องนะครับช่องใหม่2ช่อง แฟลตมาเหมือนกันเลยนะครับ2ช่อง นะครับ ช่อง1กับช่อง2ที่ใช้ test นะครับ คุณภาพเสียงก็โอเคนะครับสำหรับ หัวไมค์ชุดนี้นะครับเปลี่ยนได้เลยนะครับ เบต้า 58 ของ NTS ครับราคาไม่สูงหลักร้อยนะครับให้คุณภาพหลักพัน ก็ตัดสินใจได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามครับผมสวัสดีครับ